เอาละค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะ เอกก็มานั่งอยู่ข้างๆ คุณธิติชัยอัตตวัชระ หรือว่าครูป๊อปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทราบกันนะคะ กระบวนการหรือว่าวิธีการเราจะต้องทำอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะสร้างคลิป นะเพื่อที่จะโปรโมทนะคะผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็เอาไปแปะไว้ออนไลน์เนี่ยเพื่อที่จะให้คนเนี่ยเข้ามาเห็นเข้ามาดูเข้ามาเอออยากจะซื้อสินค้าของเรา หรือว่า online marketing นั่นเองค่ะ ครูป๊อปคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เริ่มคำถามแรกเลยอะมันยากไหมเขาบางคนเนี่ยโอ๊ยตายแล้วต้องมาแบบว่ามือถือนู่นนี่มันยากจะนู่นนี่มันยากไหมคะ
ไม่ยากเลยครับ
ใช่ไหม
จริงๆแล้วในเรื่องของการทำเดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อน
ค่ะ
นะครับ คือมือถือของเราเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับ ด้วยพัฒนาการนะครับมันก็ดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของเลนส์
ค่ะ อืม อ่า
นะครับมันก็ถ่าย
เลนส์นี่หมายความว่าคือเลนส์ของกล้องนี่ใช่ไหมคะเพราะมันจะต้องมีการไปเก็บภาพผลิตภัณฑ์หรือว่าอ่าคือเอ่อจุดเด่น
เลนส์ของกล้อง ใช่ คือสามารถเมื่อก่อนจะถ่ายได้แต่กลางวันแต่วันนี้แม้กระทั่งแบบว่ากลางคืนแสงน้อยๆก็สามารถที่จะพอถ่ายได้มากขึ้น
อืม อืมค่ะ
ขณะเดียวกันสมัยก่อนมือถือเนี่ยต้องเครื่องแพงๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้มูลค่าที่ใช้งานได้เนี่ยสามารถบันทึกและขายของได้เลยเนี่ย เอ่อตั้งแต่ สี่ห้าพัน บาทขึ้นไปเลย
อื
ซึ่งบางคนเนี่ยนะครับบางคนที่แบบช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายนะครับที่เคยไปแนะนำเนี่ยลองทำเล็กๆดูนะครับวันนี้ก็พอมีรายได้ที่สามารถที่จะเป็นรายได้เสริม
ม ค่ะ ค่ะ
บางคนนี่ บางท่านนะครับที่เป็นยูทูบเบอร์
ค่ะ
ก็สามารถจะทำเป็นรายการทีวีสามารถมีรายได้เป็นเดือนหลักล้านไปแล้วก็มี
อืม ใช่ไหมคะ
ก็คือมีพัฒนาการเรื่อยๆ
ค่ะค่ะ
นะครับ
อ่ะ ถ้าเริ่มจากแบบ basic เลย มันจะต้องทำอย่างไรเอ่ย เราก็จะต้องเอา content ใช่ไหมคะ
ครับผม
เนื้อหา ข้อเด่นหรือว่าจุดดีของผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบเหมือนว่าต้องเขียนออกมาก่อนไหมคะว่าเราจะเจาะอะไรยังไง คือมันต้องเริ่มต้นยังไงคะก่อนที่จะสร้าง
อันนี้ถูกต้องเลยครับ
โอ้
สิ่งแรกเลยนะครับคนที่จะทำเรื่องของ Marketing ออนไลน์นะครับ
ค่ะ
Digital Marketing ในยุคปัจจุบันเนี่ยคือสิ่งแรกเลยนะครับต้องรู้จักตัวเองก่อน
โอ้
คือรู้ว่าเราขายอะไร
ค่ะ
รู้ว่าขายอะไรเนี่ยคือหมายถึงว่าเราจะขายเสื้อผ้า
อืม
อ่ะหรือว่าเราเป็นสินค้าท้องถิ่นเช่นผ้าไหมผ้ามัดย้อมผ้าครามเราต้องบอกได้ว่าผ้าไหมผ้ามัดย้อมมัดครามอะไรต่างๆของเราเนี่ยดีขนาดไหน
ค่ะ อ่า
ทำจากอะไร
โอ้
กระบวนการเป็นยังไง
อืม
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยออพอมีโลกออนไลน์เนี่ยสมัยก่อนผ้าครามผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่รู้จัก
ค่ะ
แต่พอมีเรื่องของการใช้ Channel Facebook ออนไลน์มากขึ้นเริ่มเห็นแล้วว่า
อืม
สินค้าไทยมีความน่าสนใจ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เออเมื่อก่อนไม่รู้ว่ากระบวนการผลิตผ้าครามเป็นยังไง
อืม
ก็มีการถ่ายวิดีโออย่างนี้แหละครับจากมือถือเรา
อ่า
ก็เอามาถ่ายซึ่งอันนี้ถ้าเกิดเรารู้จากตัวเราเองดีเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราควรจะถ่ายอะไรบ้าง
อื
เราจะพูดอะไรบ้าง
ม อ่า
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราดูเทปนี้แล้วเนี่ยวิดีโอชุดนี้แล้วเนี่ยสามารถที่จะไปประยุกต์และไปดัดแปลงและสามารถที่จะนำเสนอสิ่งที่เราสามารถจะขายได้
ค่ะ
หรือเอาไปแนะนำได้
อ่า
ซึ่งวันนี้ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนหรือเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวใหม่ๆอาจจะงงๆนิดๆแต่พอทำคล่องๆแล้วผมบอกเลยว่าง่ายมากครับ
อืมอืม ค่ะ แล้วมันมีความจำเป็นมาก ๆ เลยนะคะ ที่จะปรับเข้าสู่ยุคนี้ ยุคเอ่อเนี่ย สี่จุดศูนย์ ยุคที่โลกมัน digitalize ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แล้วโอกาสมันจะยิ่งเข้ามาใช่ไหมคะครูป๊อปเพราะว่ามันแปะเข้าไปออนไลน์เสร็จปุ๊บนี่โอ้โหมันไปมันไม่ใช่แค่ในประเทศในจังหวัดเนี่ย
ครับผม
มันไปนู่นต่างประเทศอาจจะมีลูกค้าวิ่งเข้ามาหาก็ได้อะนะคะอ่ะโอเคอ่ะเริ่มที่ตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วก็มาที่ผลิตภัณฑ์ของเราว่าเราจะเอ่อเอาอะไรเป็นที่ชู แล้วเราก็อาจถ่ายภาพเอ่ยอะไรมา แล้วก็คือเรื่องของคำพูด เพราะคำพูดนี่ก็สำคัญนะ
ครับผม ก็คือคำพูดเนี่ยอย่างน้อยเราต้องรู้ว่าแนะนำได้ว่าร้านเราชื่ออะไร
อ่า
ร้านเราอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บนช่องทางอะไร
ค่ะ
Facebook เราชื่อแฟนเพจอะไรซึ่งอันเนี้ยมันก็สามารถที่จะเอาไปสอดแทรกแล้วสร้างวิดีโอขึ้นมาก่อน
อืม ค่ะ
อย่างว่าถ้าเกิดตอนนี้ผมเป็นขายผ้าไหม
ค่ะ
ผมต้องบอกว่าสวัสดีครับวันนี้ผ้าไหมคุณป๊อป
อืม
ขายผ้าไหมชุดใหม่
นี่
ลายใหม่
ที่นางแบบกำลังใส่อยู่นะตอนนี้อ่ะแล้วก็ไปดึงลูกอะไรอย่างนี้มา
น่ะอย่างนี้นะครับเราก็ดึงรูปอ่ะเสร็จแล้วเราก็ถ่ายวิดีโอดูซิว่าก่อนที่จะมาเป็นชุดนี้
<laughs> อืม
เรามีอะไร
อ๋อ
อันนี้เราก็สามารถไปโปรถ่ายภาพไว้ก่อนอ่ะเป็นยังไงบ้างแล้วก็มาเรียงเรียบเรียงว่าพอแนะนำเสร็จขั้นตอนการผลิตซึ่งวันนี้หลายๆคนเห็นกรรมวิธีซึ่งอยากเห็นคุณภาพพอเห็นแล้วถ้าเกิดอู้มันมีความโดดเด่นมันมีความเป็นพรีเมียม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
จากที่ขายผ้าไหมมูลค่าสมมุติว่าแปดร้อยบาท
ค่ะ
หนึ่งผืน
อืม
แต่พอเห็นกระบวนการผลิตแล้วเราอาจจะขายได้เป็นมูลค่าหลักพันหรือหลักหมื่นเพราะคนดูเข้าใจว่ากระบวนการผลิตจากสิ่งเหล่านี้เนี่ย
หมื่น กว่ามันจะได้เนาะ
มันไม่ใช่ขั้นตอนง่ายๆ
ใช่ คราวนี้นี่ครูป๊อป เอ๋นี่ฟังดูแล้วตายแล้ว มันไม่ใช่แค่การเก็บภาพถ่ายภาพนู่นนี่ หรือว่าถ่ายภาพเราพูดอยู่สินค้านี่ดี คราวนี้มันเรื่องของการตัดต่อไหมอะคะ
อ๋อ อันนี้เป็นเรื่อง
การที่จะดึงทุกสิ่งทุกอย่างมาสร้างเป็นคลิป
วันนี้เนี่ย คือเรามีกล้องเลยใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้ก็มีแอปพลิเคชัน
อ๋อมันต้องรู้จักใช้แอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน รู้จักใช้แอปพลิเคชันครับวันนี้ก็แอปพลิเคชันเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
มีหลากหลายมากแต่ว่าที่นิยมใช้เนี่ยมีอยู่ไม่กี่หลากหลายและที่สำคัญนะครับถ้าเป็นมือใหม่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินไม่มีมูลค่าเพราะว่ามีแอปที่สามารถ sharing ได้
นี่ไง
ใช้แบบเริ่มต้นที่แบบว่า ฟรีก่อนแต่อาจจะมีลายน้ำมีอะไรโลโก้แต่ว่าหลายๆคนลองทำแบบนี้พอดีแล้วค่อยขยับเป็น
ค่ะ
step ที่สองแล้วถามว่ายากไหมไม่ยากครับอาจจะเรียนรู้แค่ประมาณห้านาทีก็เข้าใจแล้วครับว่า
อื ม ค่ะ อืม ง่ายขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
ครูป๊อปสามารถบอกได้ไหมคะว่ามันมีแอปพลิเคชันอะไรบ้างเอ่ยที่มันสามารถที่จะใช้กันแบบง่ายๆ แล้วใช้แบบไม่ต้องเสียตังค์ไม่เจ็บตัวค่ะ
ถ้าตอนนี้นิยมเลยนะครับ
ค่ะ
KineMaster ซึ่งดีอย่างนะครับแอปตัวนี้ก็คือสามารถใช้ได้ทั้ง
นะคะพรุ่งนี้
iOS และ Android
โอเค
นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าสัดส่วนคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ายุคใหม่ถ้าเกิดแบบใช้งานกันง่ายๆก็เป็น
โอเค
Android ซะส่วนใหญ่แต่ถามว่า
ค่ะ
iPhone มีใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวจะมีการสาธิตนะคะว่าใช้แอปเนี่ยเราไปอัดวิดีโอแล้วเนี่ยมันจะต้องทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ และนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ เราทำตรงนี้เสร็จแล้วอุ้ยตัดต่อออกมาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอาไปทำอะไรกับเขาอะถึงคนจะได้ดูเยอะๆ เราไปแปะไปอะไรไว้ที่ไหนคะครูป๊อป
อัปโหลดสิครับ
อัปโหลดที่ไหนอะ
Facebook แฟนเพจตัวเองสิ่งแรกนะครับถ้ายังไม่มีแฟนเพจ
ค่ะ
ก็ Facebook ตัวเอง
โอเค
ถ้าไม่มีแฟนเพจไม่มีอะไร ไลน์ไงครับ
ไลน์ก็ได
ส่งหาเพื่อนก่อนเราขายอะไร
้
เราบอกว่าเราวันนี้เราขายอันนี้นะ
อืม อื
เอ่อเราอยากจะขายอะไรก็ส่งไลน์ไปก่อนคนอาจจะรู้ว่าอ๋อเราขายนี้ก็ส่งต่อกันได้เรื่อยๆ
ม ค่ะ อืม
คือวันนี้นะครับในเรื่องแบบการสื่อสารมันไม่ได้แบบเสนอแบบช่องทางแบบเก่า
ค่ะ
สมัยก่อนอ่ะใครอยากจะนำเสนอสินค้าก็ต้องผ่านรายการโทรทัศน์
อื
อาจจะต้องมีโปสเตอร์แต่วันนี้เราทำกันง่ายๆและทุกคนก็เข้าถึง
ม ค่ะ
ไลน์ เข้าถึง
อ่า
Facebook
ค่ะ
อ่ะหรือถ้าเกิดใช้ช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับ YouTube
YouTube
ใช่
ต้องสมัครเป็น member ก่อน
เป็น member ซึ่งในมือถือทุกคนก็มีอยู่แล้วก็สมัครอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากซึ่งวันนี้ก็ถือว่าถ้าเรารู้จักใช้ช่องทางเป็นรู้จักการเลือกใช้แอปพลิเคชันเป็นเนี่ยการขายวันนี้ถือว่าบนโลกออนไลน์ง่ายๆมากๆแม้กระทั่ง
อืม ค่ะ อืม
Google Map ก็สามารถจะใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ ทำยังไงคะ ก็คือเหมือนแบบป้อนเข้าไป
ก็คือสมมุติว่าวันนี้ Google Map ใช่ไหมครับมีแผนที่ไม่พอบางคนเดี๋ยวนี้สามารถดูรีวิวไงครับบน Google Map ก็กดดูรูปภาพเอ๊ะร้านค้า บนร้านค้าที่เราจะไปใช่ไหมครับก็มีทั้งรูปภาพ
อุ้ยสุดยอด ครูป๊อปรู้ว่า
แล้วก็ไม่พอมีวิดีโอฝังเข้าไปได้อีกซึ่งคนก็อยากดูรีวิวเหล่านั้นมาก่อน
เปิดปิดกี่โมงทำเลอยู่ที่ไหนฉันจะต้องขับรถไปที่ไหน
ใช่ครับ หลงไหม
โอ้
อ่ะบางคนเนี่ยนะครับมีปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะขับรถหลงไปแต่ถ้าเกิดมันมี เราอัปโหลดวิดีโอเข้าไป
ค่ะ
บางทีก็สามารถจะได้บอกว่าสภาพแวดล้อมของร้านเราเนี่ยเป็นยังไง
อื
บางคนดูภาพนิ่งไม่ได้ ในใน Google Map สามารถทำได้สามร้อยหกสิบองศาอะไรแบบนี้ครับซึ่งมันอยู่ที่ว่าเราจะประยุกต์ใช้แบบไหนอย่างไรในการขายในโลกออนไลน์ในยุคปัจจุบัน
อืม ค่ะ โอ้โหถือว่าครบถ้วนเลยจริงๆนะคะเพราะวันนี้เนี่ยเราก็พูดถึงกันไปแล้วว่าความสำคัญว่าทำไมเราควรที่จะหันมา online marketing นะคะอันนี้ก็แตะไปแล้วนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะก็คือกระบวนการตั้งแต่แรกเลยก็คือว่าจะต้องค้นพบจากตัวเองแล้วก็มาดูที่ผลิตภัณฑ์ไปเก็บภาพมาตัดต่อผ่านแอปพลิเคชันเสร็จแล้วเนี่ยเราตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไปลงเลย Facebook Fanpage ซึ่งกระบวนการ
ถูกต้องครับ
Facebook ก็เล่นอยู่แล้วแต่อาจจะอัพเป็น Fanpage ซึ่งก็ทำไม่ได้อีกช่องทางหนึ่งก็คืออย่างที่ครูป๊อปบอกไปนะคะก็จะมี Google Maps อันนี้ยากไหมอะ
ไม่ยากครับก็คือเขาก็มีบอกว่าอัปโหลดรูปแล้วอัปโหลดวิดีโอก็อันเดียวกันอัปโหลด
อืม
media เข้าไป
อืม
แค่นั้นก็เรียบร้อยก็สามารถที่จะแสดงผลได้แล้ว
โอเค
ก็ถือว่าไม่ได้ซับซ้อน
โอเคอ่ะโอเค นอกเหนือจากเอ่อ มี ไอ จี ได้ไหมคะ Instagram เหมือนก็ Instagram Instagram ได้
ได้ ไอจี ก็เหมือนกัน
เหมือน ไลน์ไหม
คือเพียงแต่ว่าสำคัญที่ว่าตัวไซส์รูปภาพถ้าเกิดเป็น Facebook เนี่ยอาจจะเป็น สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า
ค่ะ
หรือ เก้าต่อสิบหก ก็คือแนวตั้งหรือแนวนอน
อ่า อือฮึ
คือถ้าเกิดจะเลือกใช้ Facebook เนี่ยก็ดูเรื่องการตัดต่อแบบลักษณะของแบบแนวตั้งรูปภาพแบบแนวตั้ง
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดเป็นแนวนอนอ่ะเราก็ถ่ายแนวนอนถ้าเราจะใช้นะครับหรือถ้าเป็น
ค่ะ
ไอ จี แน่แน่นอนครับหนึ่งต่อหนึ่งก็เป็นกรอบสี่เหลี่ยม
ค่ะ
ซึ่ง ไอ จี เนี่ยก็จะเป็นลูกค้าที่ถ้าเกิดจะนำเสนอจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เจาะตลาดลูกค้าต่างประเทศ
อ๋อ
ไอ จี นี่ลูกค้าต่างประเทศจะสนใจมาก
ไปทั่ว
ใช่ครับ
ค่ะอ่ะ แล้วคราวนี้เนี่ยนะคะเราจะมาดูกันแบบ สอนให้หน่อยชัดๆเลยเนี่ยที่ครูป๊อปว่าตัดต่อมันง่ายมากเลยแอปพลิเคชันอันเนี้ย KineMaster เนี่ย มันทำยังไงคะขอเห็นนะชัดๆเลย
KineMaster เนี่ยครับรูปแบบจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่านี่นะครับเป็นแอป นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ นี่คือแอป KineMaster นะครับ สะกดอีกทีนะครับ K I N E M A S T E R นะครับทีนี้ รูปรูปร่างนะครับตัวสัญลักษณ์จะเป็นตัว K
อือฮึสีส้มเลยนะคะเห็นชัดเลยค่ะครูคะ
นะครับสีส้มนะครับนะครับ เสร็จแล้วก็กดไปดาวน์โหลดมาก่อนนะครับจริงๆต้องดาวน์โหลดมาก่อนจากที่
ที่ App Store
App Store นะครับก็ดาวน์โหลดมานะครับอันนี้ก็พอโหลดมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นโลโก้อยู่ในมือถือเรา
พอเข้ามาปั๊บนี่ครับ ใช่ครับทีนี้พอเริ่มต้นนะครับครั้งแรกก็จะมีรูปหน้าตานะครับมีส่วนของที่ตัดต่อแล้วนะครับแล้วก็ตัวที่เตรียมพร้อมที่จะเริ่มต้น สิ่งแรกเรานะครับเลือกตรงกลมวงกลมใหญ่ๆสีส้มเนี่ยนะครับที่เป็นเครื่องหมายบวกเนี่ยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับทีนี้อย่างที่เมื่อกี้ถามครับ
ค่ะ
มีทั้งแนวนอนแนวตั้งและก็สี่เหลี่ยมจัตุรัส
อ่าสี่เหลี่ยมนี้ Instagram เลยไหมคะอ่า
Instagram ใช่ครับถ้าเกิดเราอยากไป YouTube แนวนอนนะครับหรือถ้าเกิดอยาก
โอ้
Facebook แนวตั้งก็ได้ครับ
ค่ะ
สมมุติว่าตอนนี้เราอยากเป็นแนวนอนก่อนนะครับสมมุติว่าเรากดเลือก
ค่ะ
สิบหกต่อเก้า นะครับอัตราสัดส่วนปั๊บเขาก็จะถามว่ามันเป็นพื้นที่ก่อนนะครับเขาจะถามว่าเราอยากจะเอารูปภาพหรือวิดีโออะไรมาใส่
อืม
ณตอนนี้นะครับผมมีรูปภาพวิดีโอแล้วนะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นการแนะนำสินค้าผมนะครับอ่ะผมก็มีวิดีโอหนึ่งตัวสองตัวซึ่งก็ถ่ายแบบทีละช็อตทีละช็อตเอาไว้นะครับความยาวสักห้าวินาทีสิบวินาที
ค่ะค่ะ อืม
นะครับ
มีข้อนำเพิ่มเติมไหมคะว่าเอ่อคลิปวิดีโอที่เราอยากจะสร้างขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะไม่ควรที่จะยืดเยื้อมันอาจจะ ไม่ควรที่จะนาน
พยายามเล่าแล้วก็นานประมาณแต่ละช็อตเนี่ยนะครับประมาณสิบวินาที
อืม
อย่างสูงสุดแต่ขั้นตอนในแรกๆอาจจะห้าวินาทีสิบวินาทีและพยายามมีหลากหลายมุม
โอเค ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับมันก็สามารถที่จะทำให้เราเรียบเรียงได้ง่ายทีนี้พอผมใส่เข้ามาแล้วใช่ไหมครับนี่ครับสามารถที่มีหลายๆส่วนขึ้นมาแล้ว
อ่ะ นี่ทุกอิริยาบถของครูป๊อป
ทีนี้ ถามว่าอันนี้เอาออกได้ไหมออกได้นำเสนอได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่า
อ่ะตามที่เห็นหน้าจออยู่นะคะ
นะครับ
เราจะตัดอ่ะสมมติว่าเราชอบเราชอบแค่แบบว่าเสี้ยวหนึ่งของคลิปนี้เราทำยังไงคะ
อ่ะเสี้ยวนี้ใช่ไหมครับอ่าอันนี้อ่าผมไม่ชอบตรงนี้เอาแค่สวัสดีเสร็จปุ๊บ สวัสดีครับ ปุ๊บอ่ะตัดนะครับเป็นรูปเครื่องหมายกรรไกร นะครับอ่ะบอกว่าตัดไปทางด้านไหนถ้าเราจะเอาไว้ด้านหน้าก็ตัด
อื
เอาไว้ด้านหลังทิ้ง
ม อย่างที่ครูป๊อปบอกเนี่ยอยู่กับเขาสักห้านาที
ตึ๊บอ่ะ นะครับถ้าตัดผิดก็ไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้ผมลองตัดผิดดูก็กด
ค่ะ ก็กด
undo
โอเค
แค่นั้นเองเราก็เลือกเอาตัดตัดใหม่ก็เลือกเฟรมไปตรงไหนปั๊บ ตัดไปด้านขวาอย่างนี้ครับปั๊บอ่ะอันนี้ก็ตัดทิ้งไปแล้วฮะก็กดเครื่องหมายถูก
อืม
แค่นี้เอง
อย่างกับเล่นเกมเลยนะคะ
ใช่ครับอ่ะสมมติว่านี้มันอ่ะผมผมดูแล้ว
มันสนุกนะคะ
ผมไม่ชอบตรงนี้นะครับอ่าผมมาปุ๊บ ระหว่างกลางตรงนี้ไม่ไม่สนใจแล้วผมตัดใหม่ ตัดตรงนี้ทิ้งหนึ่งส่วนนะครับ
อื ม อ่ะ
ตัดแบบแยกหัวอ่านแล้วก็ตัดอีกทีหนึ่ง ตัดอีกทีหนึ่งก็ตัดตรงด้านซ้ายออกปั๊บ ทีนี้ก็มีหลากหลายเห็นไหมครับนี่คือง่ายๆกดเครื่องหมายถูกแค่นั้นเอง นะครับเสร็จแล้วอ่ะทีนี้โอเคตัดสมมติว่าเรียบร้อยดีนะครับเรียบเรียงดีผมอยากใส่ตัวหนังสือ
โอเค ค่ะโอ้ทำยังไงคะ
นะครับ นี่ครับไปที่ layer นะครับ วาดเขียนก่อนถ้าเกิดใส่ตัวหนังสือเลยก็ได้แต่ว่าบางทีเอ๊ะตัวหนังสือไม่เด่น ใส่นี้ก่อนครับพื้นให้เขาเห็นหน่อยนะครับว่ามันควรจะมีพื้นนะครับ
อื ม
สมมติว่าอันนี้นะครับ
อ๋อ เราก็อาจจะเพิ่มสีสันเข้าไปได้นะคะ
นะครับอ่า
ให้มันดูน่าสนใจ
นะ แต่ตัวหนังสือนี่นะครับอ่าผมสมมติว่าสวัสดี นะครับ นี่ตัวหนังสือก็ดึงตัวเล็กใหญ่จะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับผมไม่ชอบสีนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีอ่ะสมมติสีแดงให้ดูสดใสหน่อยตัวแรกทักทายกัน นะครับก็ถูกต้องแค่นี้เองครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
โอเคครับ
อาจจะไม่ได้คำว่าสวัสดีอาจจะเป็นชื่อของเราที่ปรากฏขึ้นมา
อ่ะทีนี้ผมอยากให้เขาเคลื่อนไหวก็ได้ด้วยนะครับ นี่สั่นสั่นให้แบบว่าเป็นเอ่อ
ให้มันมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้น
หมุน ใช่ครับ เอ่ออย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้ครับ อ่ะลองเพลย์ดูก็ได้ครับ
นี่มันก็จะแวบแวบโอ้โหนี่ทำได้เยอะแล้วนี่ทั้งหมดนี่คือไม่ต้องเสียตังค์เลยคือไม่ต้องไป subscribe
ใช่ครับ ใช่ครับเพียงแต่ว่าด้านมุมด้านขวาของวิดีโอนะครับเขาจะมีลายน้ำซึ่งเป็นของแอปพลิเคชัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราอยากจะไม่ให้มีลายน้ำเสียตังค์นิดหน่อยหนึ่ง
ก็ต้องเสียตังค์นิดหน่อย ใช่ไหมอืมคุ้มค่า
นะครับเขาก็มีให้อยู่เช่าเป็นรายปี
ค่ะ
คือจริงๆแล้วถามว่าเราเริ่มทำแบบนี้ก่อนก็ได้คนซื้อไม่ได้ซีเรียส
ค่ะค่ะ
ถึงจะมีลายน้ำอะไรนิดหน่อย
เนาะ
ผมเชื่อว่าคนคนซื้อจะเข้าใจ
ค่ะ
นะครับ
ประเด็นมันคือคอนเทนต์เราต้องสร้างคอนเทนต์ให้มันน่าสนใจอ่า
ใช่ครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับก็ Export ไปง่ายๆนะครับเราก็เลือกคุณภาพขนาดภาพมา Export ไปแค่นั้นเนี่ยเขาถามว่าจะต้องอะไรไหมเราบอกยังไม่ต้องขอทดลองใช้ก่อนข้ามไปก่อน
อื
แค่นี้นะครับก็สามารถที่จะ
ม
Export มาแล้วครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
อ๋อ แล้วก็พร้อมที่จะ
พอเสร็จแล้วเราก็ไปเปิด Channel แต่ละอันเราเราก็จะโปรโมทเรื่องอะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืมและอย่าลืมนะคะว่าเวลาที่เราจะลงอะอย่างเช่น
แค่นั้นเอง
Instagram หรือว่า ไลน์ เนี่ยนอกเหนือจากวิดีโอคลิปที่เป็นภาพที่เราได้เห็นแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความที่มันเก๋ๆที่มันโดนที่มันแบบทำให้คนแบบอยากคลิกเข้าไปดูดูเพิ่มวิดีโอคลิปของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างตรงนี้เพื่อที่จะดึงดูดให้คนเข้ามาสนใจมากขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะครูป๊อป
ใช่ครับ
อ่ะโอเคมาถามคำถามครูป๊อปคำถามสุดท้ายเลยตัวคอนเทนต์หรือตัววิดีโอเนี่ยมันควรที่จะมีอะไรบ้างหนึ่งสองสาม
สิ่งแรกเลยใช่ไหมครับ
ที่จะที่จะแบบว่าขายของได้อ่ะ
จุดแรกเลยครับ เข้าใจตัวเองก่อนบอกว่าตัวเองขายอะไร
อืม
บอกเลยครับว่าวันนี้ผมอยากจะขายเรื่องนี้
ค่ะชัดไปเลย
แล้วก็นำเสนออย่างเอ่อ อย่างชัดถ้อยชัดธรรม
อืม
คือคนคนขายเนี่ยคือจะขายอะไรย่อมรู้อยู่แล้ว
อืม
พูดไปตามที่เราเข้าใจเหมือนที่เราประโยคขายอยู่ทุกวัน
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเรามีสินค้าขายเพียงพอไหม
อื
เพราะว่าบางทีเนี่ยทำวิดีโอไปแล้วแต่
ม
pre-order ก็บอกไปเลยครับว่า pre-order
อ๋อก็คือว่า
ให้เตรียมตัวก่อนอ่ะสั่งมาก่อนเรามีสินค้าแบบนี้พร้อมที่จะจัดส่งให้คุณ
อ่า ค่ะ สั่งมาก่อนแล้วเดี๋ยวดิฉันจะค่อยไปทอมาให้อะไรประมาณนี้อ่า
ถูกต้อง อันนี้แบบที่หนึ่ง แบบที่สองก็คือวันนี้เรามีอยู่แล้วยี่สิบพื้น
อื
สั่งเดี๋ยวนี้ราคาเท่านี้
ม อืม
คือคนดูวันนี้สามารถเอ่อผมบอกเลยว่าคนบนโลกออนไลน์เวลาช้อปปิ้งแล้วแล้วแต่คิดเร็วทำเร็ว
อืม
ไม่ชอบรอนาน คือดูแล้วตัดสินใจซื้อซื้อเลยถ้าเกิดของขาดสต็อกหรือไม่มีถ้าเกิดเขาเข้าใจแล้วถ้าเราไม่เพียงพอ
อืม ค่ะ
เราก็ต้องหาวิธีตอบคำถามให้ได้ว่า อีกเมื่อไหร่จะมี
ใช่ ขออนุญาตนะคะ ข้อแนะนำก็คือว่าอย่าไปทำให้ลูกค้าหงุดหงิดแบบเมื่อไหร่สินค้าฉันจะมานู่นนี่นี่นั่นนะคะ เพราะเดี๋ยวรีวิวมันจะออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดจะขายดีไม่ดีนะครับ ซื่อสัตย์กับลูกค้า
อันนี้สำคัญมากครูป๊อป
ใช่ครับ
อืม
คือส่งให้ตรงเวลา
ค่ะ
สอง ส่งสินค้าให้ตรงอย่างที่เขาต้องการ
ใช่
สมมุติว่าเขาสั่งอะไรมาส่งให้ถูกต้องอย่าเอาสินค้าแปลกปลอม
ค่ะ
หรือสินค้าที่ไม่ใช่ที่เขาสั่ง อันนี้เราจะเสียหายด้วยตามมาแน่นอนเลยครับ
อืม ใช่ ค่ะ ขอบคุณครูป๊อปมากๆเลยนะคะรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นกันไหมคะ
ครับยินดีครับ
ที่จะสร้างคลิปของเราโปรโมทสินค้าของเรา เราจะรวยไปด้วยกัน แต่อย่าลืมนะคะ ต้อง sincere ก็คือต้องไม่ทุจริตนะคะ ขายอะไรต้องเป็นไปตามสภาพที่เราโฆษณาต้องจริงใจแล้วออเดอร์ก็จะมามามา ขอให้โชคดีนะคะกับธุรกิจกับการขายของออนไลน์ online marketing แบบสนุกสนานเลยค่ะ